สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมื่อสุขุสุคน
สู่หม่องสู่บ่อน
มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องพ่อน้องวายุ มื้อนี้วายุบ่อยากไปสลุสบายดีได้อ
สบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีป้าลุงอันนี้ค่ะก็
นี่จะไป
มื้อนี้ค่ะจะไปหา ไปหาพ่อแล้วลูก
ฮะ
ไป
หาพุ่นเหรอ ไปหาพุ่นเหรอ
ไปหาพ่อแล้ว โอ้ยไปหาตาซินอันนี้ลูก
อืม อืมไปหาเคยล่าเพิ่นไปบ้านเคยลาเพิ่น
ไปหาตาซิน อยู่บ้านโนนสูงนะพี่น้อง มีได้ปีเลอผ้าผลลายพี่น้อง
ยังมาพาพา
มะพร้าวสามหน่วยแม่นมีได้พี่น้อง ฟูทางไปพี่น้อง ฟู ปะ บัดหอดจังไทยให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เนาะ ทางก็คือคันรถรถรถใหญ่แล่นนั่นขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย กุ้มกุ้ม
เดี๋ยวเรา
มื้อนี้ว่างก็เลยได้โอกาสไปไปไปดิ้นนำเพิ่น จักว่าสิอยู่เหินหรือมีอยู่แล้ว โทรโทรหาเพิ่นเพิ่นก็มีอันหลับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีได้แดดเนาะ มีได้แดดแต่ว่าร้อน
แต่เช้านี้เห็น
แต่เก่าหั้นนี่นะปลาเห็ดเนาะบาดนี้สิได้เฮ็ดกินละ เอาทางหมดแล้ว เกิดหลังนี้สับ ขนาดได้แต่หลังขาก็ยังสับ รีวิวไปตามทางพี่น้อง คันภาพมีสัตว์ภาพสั้นเนาะเสียงมีสัตว์ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อาสั้นก็จังไปพ้อกันอยู่โนนสูงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคุ้มหลาย ย่านพี่น้องหลายตา พี่น้อง ฮอดบ้านพี่เลิกนะน้ำหมกน้อย ทางก็ทะลุทะลุนพี่น้องเอ้ย
แต่คงบ่ อันเอ็ดมื้อเนาะ จำนี่มันแม่นว่ามีเอ็ดนะไม่ว่า
น้อยก็ฮอดคุ้ม ไปนี่จักสิพ้อเพิ่นหรือมีพ้อเนาะ เพราะว่าตอนมาขี่รถนี่ ขี่รถเด้ เพราะเดี๋ยวนี้ฮอดน้องรุ่นหัวหน้ากันแซวๆ
มันน้อยใหญ่
เฮาน่ะโมงใหญ่แล้วพี่น้อง อยู่ไปให้พี่น้องเบิ่งนำทางมาแต่บ้าน โอ้ว้าว พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีผู้ก็สิมา เพิ่นก็สิมีได้ไปเพิ่นละวะ อยู่เซอร์ตะดาวเด้ออยู่ เซอร์ตะดาวเด้อ พอดีเด็กน้อยเลิกโรงเรียนแซวๆ เด็กน้อยก็มาแต่โรงเรียนแซวๆ อยู่อ้าใส่หม้อย อยู่อยู่บ่ ว้าว พอดี พอดีพ่อ เอ็ดปะ
สบายดีพี่น้อง
แชทหากับพี่ตอบคิดว่าสิมีอยู่
มีได้เปิดเน็ต
พูด
พี่เลอ มาแล้วแม่
เอา
ขอบคุณครับเอาหัวสีเหรอ
<laughs> มีแม่เลิกกิน
คือว่า เฮ้อเฮ้อตากินบ่ กินแล้วนะ
อยู่อย่ากิน
แกเฮ้อบ่
เฮ้อแกเฮ้อ มาแต่เชอ
บอกตามไหม
อัดหมดถุงให้นะถุงนี้นะ
เอออัดของเขาน่ะ
เดี๋ยวไปก้อนนะ
ก่อนจากบ้าน
ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสามอ้าว เอ็นแล้วเอานะ
ถูกคาบก็ลูก
คนละสาวบ่
แกะจนหมดพุ
เอออ้าวตอนนี้มีเกะ
ตาแม่พาเมื่อตาดาแม่แม่นก็ไม่ได้ เพราะว่า
กินมาตั้งที
เพราะว่าอันอย่ากินมีอย่าไปเฮ้อเพิ่นว่า
เป็น เพิ่นก็เยอะ
เออ
ขอบคุณครับ
ข้าวก็มีกิน
มีเห็นกินข้าว อ๋อ
มียาอะไร
สบายอีกรอบพี่น้อง มื้อนี้หลานสาวมาดิ้นนำพี่น้อง
ได้โอกาส
อยู่บ้านเนินสูง หลังจากเพิ่นห่างหายไปจาก วงการประมาณ ห้าหก เดือน
ตั้งแต่ตกกล้าบ่
เออตั้งแต่ตกกะจนเท่า
เกี่ยวข้าวแล้ว
แล้วแล้วเข้า
จนจะ ปีใหม่แล้วนะ จนปีใหม่ยังอีมีเอิงก็ฮอดปีใหม่แล้วมื้อนี้ก็วันที่
สิบ
สิบสี่
สี่
วันที่สิบสี่ยังอีแป๊บเดียวก็ฮอดปีใหม่
แล้วก็สิ้นปีแล้วบ่
เพิ่น ใกล้สิสิ้นปีแล้ว
หน้าไปซื่อ
ตะกี้นั่งอยู่เลยจักไปเจอแล่นลิฟต์ไปเลย
จะแม่นว่าเป็ดลายเลย
นายเป็ดไก่เต็มอยู่ เข้าป้าได้เบิ่งเข้าป้าเข้าลุงเบิ่ง เป็ด
มันเลงเนาะ
เป็ดก็ซื้อหัวอาหารมาให้มันกินเป็ดก็เลย
บางคำจะไปป่ะ
เออมันตุ้ยได้หันกินอาหารนะ
เออซื้อหัวอาหารไก่กับไก่น้อยก็ซื้อหัวอาหาร
อืม
สอบละห้าร้อยไก่น้อยนะ
มาเหินนะสะจ้อยจอยหยกมึงเลย
นี่เขากินแต่ข้าวเปลือเฮ้ยนี่คือ
อันนี้นะหัวอาหารพร้อมข้าวกับข้าวสารข้าวเปลือกินทุกข้าว
กับหำ
ข้าวเย็นมันเลือกก็กิน
มีกลิ่นเด้อ
อะไร
อืม
มีกินข้าว
ลูกก็มีกลิ่น
พวกข้าวสารข้าวอันนึ่งน่ะมันมันมันเย็นมีกลิ่นเลย
แล้วก็ มีกิน อันนี้กินหมด
ชอบมันลูก
มีแต่ห่ำ
กินทุกอย่าง
กับข้าวเปลือ
โอ้
ข้าวสารก็ไม่ได้กินในเชิงนะมีกลิ่น
มังหาม มังหามว่าอยู่เฉยนะ
อยู่เชื่อร้อยอันนี้นะ อยู่เชื่อนี่นะ อยู่บ้านเปิ้ บ่ลอย อยู่บ้านเปิ้
บ้านพูดเลย จักเว้าปู
จักเว้าเปิ้ทั้งอมทั้งเว้า
อ๋อแล้วว่าติ
เออเอาว่าดีๆลูกละ
ตะกี้น่ะจนหัดเชื่อนะมันจนว่า
จะรวม
มันโลม
จงคอกระเด็ดกระหาด
เนี่ยเนี่ยเขาไม่ได้กินข้าวสองมื้อนะ ตะกี้เรากินข้าวแล้วกำลังกันนะ
เลยตีดินหลาย
เหี่ยวกับแมงเลยเด้
อมลาย
ใครได้ใครได้ดินลายให้ลายแล้ว
อมลายจนเหี่ยวเหม็ง แล้วจะไปชะตอนนี่
ไม่ไปใช่แหละ
บ่
อืมยอย
เมื่อเมื่อเลิกว่านะแจกเขาเนาะ
มันพหัสมาเถอะ
ก็วันพุธก็เป็นมือมือก็ห่อข้าวต้มเนาะ
สามคำเฮ้ยเอามือสามคำบอก
ปีละ
สามคำนะเท่านั้น
อืมเอามือสามคำ
สามค่ำ มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็สิบสี่เนาะ
อืม
มื้ออื่นก็หนึ่งค่ำมื้ออื่นวันเปิ้นแล้วมื้ออื่นนี่
มันมีดับเลยเนาะ
มือมันปังขาน
มื้ออื่นวันขานพุธ พุธพุธก็สองค่ำมื้อเข้าหอนะสามบ่
เออวันประหัส
อืม
วันประหัส
อ่าวันพฤหัส แล้วมื้ออันเข้างานบุญนะก็วัน
ก็
มันมีเป็นปานะนั่นมือเข้างาน
ก็มือตั้งกองบุญนั่นแหละก็มือสามค่ำแล้วว่ามือตั้งกอง
มึง
จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องเรา
หลาน
ช่องลานซาวเด้อสิเปลี่ยนช่องเลยบ่นี่
สิเปลี่ยนเป็นแม่พี่น้อง
ช่องแม่
<laughs> มีเอาพอ
แม่น้องวายุพี่น้อง
เอาเอา
โอ้ยแมงไหม้นะก็บินใส่กล้องอยู่ฝากกดติดตามหลายๆเด้อพี่น้องเด้อช่องแม่น้องวายุเนาะช่องหลานสาวของ
ฝากกดติดตามไปด้วยพี่น้อง
เขยหล่าเองเนาะ กดติดตามกด Subscribe กดมากระดิ่งเนาะ
เอาแมงไหม้นี่กันเนาะ
ฝากกดติดตามหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิมีคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะมีคลิปหลายอยู่ดอกเพิ่นหมู่ก็หลายอยู่สิมีคลิปออกมาให้เบิ่งแบบม่วนชื่นเนาะแซวอย่าลืมเข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งเด้อพี่น้องกดไว้หลายๆจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็คันเบิ่งในช่องนี้สิบ่สิเห็นพ่อแม่เขยหล่าประจำเด้เพราะว่าอยู่นำกันกับพ่อแม่เขยหล่าก็สิเห็นประจำฝากเข้าไปกดติดตามหลายๆพี่น้องจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเพิ่นอย่าลืมพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยดันให้ฮอด
อย่าเฮากล้องนำ แม่น
หนึ่งพัน Subscribe เร็วๆเนาะขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องเออบ่แล้วจังกิน
<laughs> บ้าน เอาเอามาเฮือตานะมีแม่นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่ากินอีก
บ่แล้วจังกิน เออจังน้อยจังเอา
ไปแล้วละมีเห็นกินได้พาละกินแต่น้ำมันชิ้นน้อยละทีทิ่มเพิ่นนะฮักพะโหลเฮือตาผู้มีได้กินนะลูก
อย่ายึงขึ้นตี
<laughs> มักอายเด้
อาย อายป้าลุงในตี้ท้องน่ะ
เอาซองดำๆนะบ่
โอ้
กินน้ำมาเสีย
เป็นวัดทะเลกติก
เดี๋ยวกินน้ำมะพร้าวก็ท่าตะดาวผ้าไปแล้ว
เออจังน้อยจังกิน
อย่าให้ก็เฮ้ย
ขอบใจสุขุทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะอย่าลืมฝากกดติดตามช่องแม่น้องวายุหลายๆเด้อพี่น้องแล้วจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
เออกินก็จังกินนั่นน่ะ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี